ในประเทศหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้จักบนแผนที่โลก เด็กชายคนหนึ่งเตะบอลที่ทำจากถุงพลาสติกกับเพื่อนๆ โดยเท้าเปล่า เขาไม่มีรองเท้า ไม่มีสนาม ไม่มีอนาคต แต่เขามีความฝัน ความฝันที่ใหญ่จะพาเขาออกจากสลัม ไม่มีใครคิดครับว่าเด็กคนนี้จะได้ขึ้นชื่อว่านักฟุตบอลที่เก่งที่สุดในโลกคนหนึ่ง และต่อมาก็กลายเป็นประธานาธิบดีของประเทศตัวเอง นี่คือเรื่องจริงของชายผู้เปลี่ยนชีวิตด้วยฟุตบอล และพยายามเปลี่ยนประเทศด้วยหัวใจ จอร์จ เวอาห์ จากสนามหญ้าแห่งสลัม สู่เก้าอี้ประธานาธิบดี เวอาห์เกิดในปี หนึ่งเก้าหกหก ที่ย่านคลาร่าทาวน์ เป็นหนึ่งในชุมชนที่ยากจนที่สุดของกรุงมอนโรเวีย ประเทศไลบีเรีย พ่อแม่แยกทางแต่เด็ก เขาอยู่กับยายในบ้านไม้หลังเล็กๆ ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีน้ำประปา แต่มีลูกบอลผ้าใบเก่าๆ กับความฝันในหัวใจของเขา เขาเล่นฟุตบอลหลังเลิกเรียน ไม่ได้หวังจะดัง แต่หนีความจริงที่โหดร้ายสัก สองสาม ชั่วโมงก็พอ เพื่อนๆบอกว่าเวอาห์เนี่ยเป็นคนไม่ยอมแพ้ ไม่มีรองเท้า ไม่มีโค้ช แต่เขาก็เตะบอลไม่หยุด จนวันหนึ่งเนี่ยมีแมวมองจากลีกเพื่อนบ้านเห็นฟอร์มของเขา แล้วชีวิตของเด็กสลัมคนนี้เนี่ยก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ในปี หนึ่งเก้าแปดแปด เทปของการเล่นเวอาห์ไปถึงชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าอาร์เซน เวนเกอร์ ใช่ครับ เวนเกอร์คนเดียวกับที่สร้างตำนานให้อาร์เซนอล ตอนนั้นเนี่ยเขากำลังคุมทีมอยู่โมนาโกในฝรั่งเศส หลังดูเทปจบเวนเกอร์พูดสั้นๆว่า เด็กคนนี้เนี่ยมีบางอย่างที่โลกยังไม่เคยเห็น เวนเกอร์พาเวอาห์เซ็นสัญญามายังยุโรป เด็กจากสลัมในแอฟริกาข้ามทวีปกว่า ห้าพัน กิโลเมตร มาถึงประเทศที่พูดภาษาที่เขาเนี่ยไม่เข้าใจเลย เขาไม่มีเงิน ไม่มีชื่อเสียง ไม่มีคนรู้จัก แต่มีความฝันใบเดิมที่คราวนี้เนี่ยเขาจะไม่ปล่อยให้หลุดมืออีก จากเด็กที่ไม่มีใครรู้จักในแอฟริกา เวอาห์ก้าวเข้าสู่ยุโรปด้วยความกล้าและหัวใจ เขาเริ่มต้นกับ เอ เอส โมนาโก ภายใต้การดูแลของอาร์เซน เวนเกอร์ ตอนนั้นเนี่ยลีกฝรั่งเศสมีแต่นักเตะยุโรป นักเตะจากแอฟริกาเนี่ยยังถูกมองว่าไม่เข้าใจแท็กติก หรือไม่มีวินัยพอ แต่เวอาห์เปลี่ยนทุกอย่าง เขาทำประตูได้ตั้งแต่ฤดูกาลแรก และกลายเป็นหัวใจหลักของทีม เวนเกอร์เคยพูดถึงเขาว่า เขามีความเร็วของนักล่า ความแข็งแรงของนักรบ และหัวใจของคนที่รู้ว่า เขาเนี่ยไม่มีสิทธิ์พลาดแม้แต่ครั้งเดียว เวอาห์ใช้ทุกเกมเหมือนมันเป็นเกมสุดท้ายในชีวิตของเขา เขาวิ่งไม่หยุด ไล่ทุกลูก และมักลงไปช่วยเพื่อนร่วมทีมในแนวรับด้วย แฟนบอลฝรั่งเศสเริ่มพูดถึงเด็กจากแอฟริกาที่เล่นเหมือนคนมีไฟในหัวใจ ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง เขาย้ายไปปารีสแซงต์แชร์แมง และที่นั่นเขากลายเป็นปีศาจแห่งปารีส เขาพาทีมคว้าแชมป์ลีกฝรั่งเศสคัพ และยิงประตูในทั่วยุโรปได้อย่างต่อเนื่อง หนึ่งในประตูที่ถูกพูดถึงมากที่สุด คือการลากบอลจากกลางสนาม หลบคู่แข่งสี่คน ยิงเข้าไปแบบเหนือๆ ไม่เหลือแม้แต่โอกาสให้ผู้รักษาประตูเนี่ยได้ขยับ ผู้บรรยายในวันนั้นเนี่ยพูดว่านี่ไม่ใช่แค่ประตู แต่มันคือบทกวีที่เขียนด้วยเท้าของเวอาห์ ฟอร์มมันร้อนแรงทำให้เอซีมิลานทีมยักษ์ใหญ่จากอิตาลีคว้าตัวเขาไปในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า และที่นี่เองเขาก็ได้กลายเป็นตำนานของจริง อิตาลีในยุคนั้นเนี่ยถือว่าเป็นลีกที่เข้มข้นที่สุดในโลก แนวรับโหด หัวโขกแรง และกองหน้าต้องอึดพอที่จะยืนให้ครบ เก้าสิบ นาที แต่ เวอาร์ ไม่กลัวครับ เขาใช้ความเร็วและสัญชาตญาณนักล่าทำลายระบบเกมรับอิตาเลียนที่ใครคิดว่าทะลวงยาก ในฤดูกาลแรกของมิลาน เขาทำประตูได้หลายลูก พาทีมคว้าแชมป์ลีก และที่สำคัญ เขาได้การยอมรับจากคนทั้งโลกฟุตบอล ปีเดียวกันนั้นเขาได้รางวัล Ballon d'Or FIFA World Player of the Year และ African Footballer of the Year กลายเป็นนักเตะจากแอฟริกาคนแรกและคนเดียวที่ได้ทั้งสามรางวัลในปีเดียวกัน วันที่ขึ้นรับรางวัลเนี่ยเขาน้ำตาคลอและพูดเพียงสั้นๆว่า ผมไม่เคยคิดเลยว่าจะมายืนอยู่ตรงนี้ เด็กจากสลัมในไลบีเรียที่โลกไม่รู้จัก วันนี้ผมขออุทิศรางวัลนี้ให้เด็กทุกคนในแอฟริกาที่มีความฝันเหมือนกับผมครับ เสียงปรบมือในวันนั้นยาวนานมากกว่าปกติ เพราะไม่มีใครไม่รู้ว่าเวอาเดินทางมาไกลแค่ไหน แต่สิ่งที่ทำให้เขายิ่งใหญ่กว่ารางวัล คือหัวใจของเขา เขาใช้เงินรางวัลส่วนหนึ่งตั้งมูลนิธิช่วยเด็กในไลบีเรีย ส่งของบริจาค ช่วยโรงพยาบาล และสนับสนุนทีมฟุตบอลเยาวชน เวอาไม่ลืมคนบ้านเกิดที่ยังไม่มีรองเท้าใส่ ไม่มีไฟฟ้าใช้ ไม่มีสนามบอลให้เตะ และทุกครั้งที่เขาทำประตู เขาจะชี้นิ้วขึ้นฟ้า พร้อมพูดเบาๆว่า นี่เพื่อไลบีเรีย ขณะที่เวอาเฉิดฉายอยู่บนเวทียุโรป ไลบีเรียกลับอยู่ในช่วงสงครามกลางเมือง เสียงปืนและเสียงระเบิดกลายเป็นเรื่องปกติ เวอาใช้ชื่อเสียงของตัวเองเรียกร้องสันติภาพ และสนับสนุนทีมชาติไลบีเรียให้รวมผู้เล่นจากทุกเผ่าพันธุ์ เขาเชื่อว่าฟุตบอลเนี่ยอาจไม่หยุดสงครามได้ แต่อาจทำให้คนในประเทศเดียวกันเนี่ยมองหน้ากันอีกครั้ง สำหรับไลบีเรียในตอนนั้น แค่ความหวังเล็กๆ ก็ถือเป็นชัยชนะแล้ว หลังแขวนสตั๊ด เวอากลับบ้านเกิด คราวนี้เนี่ยไม่ใช่ในฐานะนักบอล แต่เป็นฐานะนักการเมือง ปี สองพันห้า เขาลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดี แต่แพ้อย่างราบคาบ หลายคนบอกว่าเขายังไม่พร้อม ไม่มีประสบการณ์ ไม่ได้เรียนสูง แต่ เวอา ไม่ถอดใจครับ เขาไปเรียนต่อจนจบมหาวิทยาลัยในสหรัฐ แล้วกลับมาลงเลือกตั้งอีกครั้งในปี สองพันสิบเจ็ด คราวนี้เขาชนะอย่างถล่มทลาย กลายเป็นประธานาธิบดีคนที่ ยี่สิบห้า ของไลบีเรีย วันนั้นเขาพูดว่า ถ้าผมเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้ ผมก็เปลี่ยนประเทศได้ ในช่วงนั้นเนี่ยคนจำนวนมากมอง เวอา คือสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ของประเทศที่เคยพังยับจากสงคราม แต่การเมืองเนี่ยมันไม่ใช่เกมฟุตบอล เวอาห์ต้องเจอกับแรงกดดันมหาศาล ทั้งเศรษฐกิจที่ยังไม่ฟื้นตัว เสียงวิจารณ์เรื่องคอร์รัปชัน และทีมบริหารที่หลายคนมองว่าใกล้ชิดกันเกินไป เขาพยายามผลักดันโครงการเพื่อการศึกษา การสร้างถนน และการลดความยากจน แต่ความท้าทายของประเทศที่ผ่านสงครามมายาวนาน ไม่ใช่เรื่องที่จะแก้ได้ภายในไม่กี่ปี เสียงสนับสนุนเริ่มลดลง เสียงวิจารณ์เริ่มดังขึ้น เขาถูกมองว่าอาจไม่เด็ดขาดพอในบางเรื่อง แต่ในอีกมุมนึง เวอาห์ยังได้รับเครดิตว่าเขาไม่ใช้ความรุนแรงกับฝ่ายตรงข้าม และยอมรับผลการเลือกตั้งในปี สองพันยี่สิบสาม อย่างสงบ กลายเป็นตัวอย่างของผู้นำที่เคารพประชาธิปไตย เรื่องของจอร์จ เวอาห์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของคนที่ชนะตลอดเวลา แต่มันคือเรื่องของคนที่ไม่เคยยอมแพ้ จากลูกบอลที่ทำจากถุงพลาสติก สู่ถ้วยทองบัลลงดอร์ และเก้าอี้ประธานาธิบดีของประเทศที่เคยแตกสลาย เวอาห์พิสูจน์ให้เห็นว่าฟุตบอลเนี่ยเปลี่ยนชีวิตคนได้จริง และบางครั้งมันเปลี่ยนทั้งประเทศได้ด้วย เขาอาจไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่เขาคือภาพแทนของความฝันที่กล้าลงมือ บางคนเตะบอลเพื่อชนะเกม แต่เขาเตะเพื่อชนะชะตาชีวิตของคนทั้งชาติ Offside Stories เมื่อฟุตบอลเป็นเรื่องของคนไม่ใช่แค่เกม